การพ่อค้าเนี่ย จะบอกกันไม่ได้ดอกการก็มาหากินไปนี้เออจะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง อลิสไม่เอา
งานบวชงานไหนไม่ได้ไปสมันใจดีเก่งแล้วแต่ก็ตกจัดให้มาได้เตรียมลาปล่อยล้าง ลาคำพนางเรื่องพระเวสสันดรนะผัวเมียกันในห้ามหอในมันเก่งผัวเมียนี่กัดกันมามือขาดขาดแต่เพียงแม่โตปากมาให้ใจกันลา
เอากลมมาหนาแน่ได้ลูก ตอนนี้กำลังพาอลิสกินข้าวนะคะ
ว่าสาตัวว่าสาตัว
จ้ากินเลยลูกกินเลย ไม่เอาใส่ไม่เอาใส่ เอาใส่ถ้วยดี
แม่ปริยาปีกงพระเดือ หอดเดือนดีที่เชิญนะวันเธอ ให้มาจวบหอดเดือนไม้นัดไว้ใจตั้ง
จังหน่อยก็เช็คเศร้าแล้วนะคะมื้อนี้เฮาก็มีข้าวก็อยู่ในหมองอ่าศาลาเนาะค่ะ
ว่าเป็นทางนะ ว่าจะผลพระดังอดทันไปป่าพอ พอ จันตีกงพระเดือ
กินลูกกิน
แม่ วันเพ็ญ ตีกงพระเดือมาขัดยอมเดียวสนะพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง
หาขอบคุณเด้อ
อลิส
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ กินข้าวเสร็จแล้ว
อาตามานี่คุณแม่
มาจับมือแม่ก่อนจับมือแม่ก่อนเดี๋ยวแม่พาไปเดี๋ยวแม่พาไป
คำปานกับ เล่าจันอัน คุณแม่คำปานเราจันอันอุทิศไปหา ร้อยเอก ศิลาวุฒิ
โอ้พี่อิงอยู่ข้างหน้าลูก
เราจันอัน วงเล็บ น้องกบครับเออ หนึ่งร้อยบาทบ้านดงน้อยว่าตั้งเป็นบาทโอ้ยอ่อนก้อนผู้กากันเลยเนาะ ผู้ใดทั้งคนสะอาดผู้ใดคนดีคนงาม ที่พ่อที่เลือกแม่ที่ว่า พี่น้องบอกใจทั้งคนเดียว ดีไม่แห้งเพราะเราได้เพี้ยนกันไหน แม่จะรับจะดีเนาะอันกันมาหาอายได้ละเด้อ แม่จะรับได้เพี้ยนก็ดี
มา
เออ
แล้ว
แม่ไล่ก็ดีไปที่หอดเยอะ เออตั้งมาดูหน่อยเข้ากันเลยที่หอดสมัยลำวง อ่าหิวมองตอบตัวใจอยู่บนผู้ขา อ่า อาไปถือว่าพ่อมาเด้อแม่เขาพูดแม่เขาถามกันเลย เออ
อันนี้จ้าคุณยายหน่อยลูกจ้าคุณยายหน่อยจ้าคุณยายหน่อยฮะ
เอ้ยว่าที่มีเป็นกรรมกันมีกรรมมาพา หามาเสียใจหน่อยก็อยากปล่อย
ขอโทษนะคะ
ให้หาย
พี่ตัวสวัสดีค่ะ
เพื่อให้คงคน
อลิสอย่าเพิ่งลุงบอกว่าไฟมันช็อตอยู่ลูก
นำทาน ว่าที่มี
อลิสเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อุ้มก่อนมานี่
ทางพาเสือแก่
ไฟมันรั่วอยู่ลูกแป๊บนึง
เครื่องแห่ผู้ไปน้องผู้พระเวทพาคนเทศแม่
นะคะอันตราย อันตรายลูก แป๊บนึงแป๊บนึงยังลงไม่ได้ยังลงไม่ได้
เอากอดเอาหมูเฮง
จ้าจ้า
อยู่นี่ <laughs> พี่อยู่นี่จ้า พี่หมอสวัสดีค่ะ เห็นป้าไหม
ป้าไหม
อันนี้ลูก จุ๊บอีกอ่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บไหน
เนี่ย เหมาน้ำเอื่อย เหมาน้ำเอื่อยเนาะ
กินข้าวอิ่มแล้วเหรอลูก
อิ่มแล้วค่ะ
แล้ว
พลังเต็มแล้ว แต่ยังลงไม่ได้ลูกแป๊บนึง
เดี๋ยวลงไม่ได้ลูกคนเยอะ
อืม
อุ้ยเขากล้องอย่างแรก
ยิ้มหวานหน่อยเออยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
หวาน บ๊ายบายเออบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยบ๊ายบาย น้องอลิสค่ะ
ดื้อ
คิดถึงไหมคิดถึงลุงไหมคิดถึงลุงกับป้าไหม
ดื้อไหม
เออคิดถึง อืมป้า
ไปไหน
พี่ ตรงนี้ไฟมันอันนั้นอยู่
ไฟมันนั่นอยู่นะจ๊ะ
ใช่
ใกล้นะจ๊ะอย่าเพิ่งเขาใกล้ลูกอย่าเพิ่งเขาใกล้เด้อ
แม่เลยอุ้มไว้ก่อนไงอย่าเพิ่งไป
เออ
มันจะวิ่งเข้าไปแม่
รอแป๊บนึงนะ เออ อันตรายลูกแม่เดี๋ยว เออ อุ้มไว้ก่อนอุ้มไว้ก่อน
อย่าเพิ่งแม่
อืม บอกพี่หญิงระวังเด้อ อ๋อบอกพี่หญิงระวังเด้อ
ใจผู้เฒ่าเนาะด่าเนี่ยคนใจผู้เฒ่า
ระวังนะ ป้าก็ทำงานอะไรนะลูก พ่อทำงานอยู่ เออพ่อทำไม
ไปนะเข้า
สวัสดีค่ะ ว้าว ขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปคู่ไอริสนี่แหละถ่ายรูปคู่ไอริสก่อน
ถ่ายได้ค่ะถ่ายรูปเลยลูกถ่ายรูป
ถ่ายรูปคู่ไอริสก่อน
ยิ้มหวานลูกยิ้มหวาน <laughs> เก่งจังเลย ขอบคุณนะคะ
เอฟ ซี ไอริส เอฟ ซี ไอริส
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาไปซื้อหนมไปซื้อหนม
เอาไปซื้อขนมนะ แป๊บหนึ่งลูก เออ มันลง มันลงไม่ได้ลูก หืม เป๋าอยู่นู่น เป๋าอยู่มิกเราหน่อย อืม อีกแล้ว เรียงดัง <laughs>
ก็ดีก็งามเป็นว่า
เรียงดัง ยิง
นะครับแต่แฟนแท่งปัญญา
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
กับเป็นตัวการนะครับกันเนี่ย
<laughs>
ถ้าไปเด็กจะไม่เป็นแน่ เป็นไปเนี่ย คนก็เป็นคนว่าหนาเป็นว่าก็มีช่วงงามกันเลยเอาทางว่าอาผู้มือมาในข้างหลังที่ ผู้ใด อ่าคุณแจ้งได้ ใน
ฮะ เออ พี่หญิงร้องเพลง พี่หญิงจะร้องเพลง อืม เดี๋ยวพี่หญิงจะร้องเพลง รออยู่ข้างล่างนะ เอาไปยืนอยู่ตรงนู้นก่อน แม่ปวดแขน ยืนตรงนี้ก่อนนะ ยืนตรงนี้ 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 อ่ะนั่งลงเลย อ่ะนั่งลง เออ <laughs> นั่งลงก่อน ตรงนู้นมันไปใกล้ไม่ได้ลูก แป๊บนึง ไม่ถอด ไม่ถอด เอาออกมา ยื่นออกมาข้างนอก เออ จะได้ไม่เปื้อนเสื่อยาย อ่า เก่งมาก นั่งรอตรงนี้ อืม เก่งไรค่ะพี่น้อง อันตรายน้ำไฟอะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้กันด้วยค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราไปข้างหน้า